ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอนอบน้อมพระธรรม ขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้า กราบสวัสดีคุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ และต้นแบบสื่อด้วยความเคารพ และสวัสดีญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกๆท่าน อังคุตตรนิกาย เอกธัมมาธิบาลี วรรคที่ 2.1 ดูกระภิกษุทั้งหลาย เราไม่เล็งเห็นธรรมอย่างอื่นแม้ข้อหนึ่ง ซึ่งจะเป็นเหตุให้อกุศลธรรมที่ยังไม่เกิด ให้เกิดขึ้น หรืออกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญไพบูลย์ยิ่ง เหมือนกับมิจฉาทิฏฐินี้เลย ดูกระภิกษุทั้งหลายเมื่อบุคคลเป็นผู้มีความเห็นผิด อกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น และอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญไพบูลย์ยิ่ง ดูกระภิกษุทั้งหลาย เราไม่เล็งเห็นธรรมอย่างอื่นแม้ข้อหนึ่งซึ่งจะเป็นเหตุให้กุศลธรรมที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น หรือ กุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญไพบูลย์ยิ่ง เหมือนกับสัมมาทิฏฐินี้เลย ดูกระภิกษุทั้งหลายเมื่อบุคคลเป็นผู้มีความเห็นชอบกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น และกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญไพบูลย์ยิ่ง ดูกระภิกษุทั้งหลาย เราไม่เล็งเห็นธรรมอย่างอื่นแม้ข้อหนึ่งซึ่งเป็นเหตุให้กุศลธรรมที่ยังไม่เกิดไม่เกิดขึ้น หรือกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเสื่อมไปเหมือนกับมิจฉาทิฏฐินี้เลย ดูกระภิกษุทั้งหลายเมื่อบุคคล เป็นผู้มีความเห็นผิดกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดย่อมไม่เกิดขึ้นและกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเสื่อมไป ดูกระภิกษุทั้งหลายเราไม่เล็งเห็นธรรมอย่างอื่นแม้ข้อหนึ่งซึ่งเป็นเหตุให้อกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดไม่เกิดขึ้น หรืออกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเสื่อมไปเหมือนกับสัมมาทิฏฐินี้เลย ดูกระภิกษุทั้งหลายเมื่อบุคคลเป็นผู้มีความเห็นชอบอกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดย่อมไม่เกิดขึ้น และอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเสื่อมไป ดูกระภิกษุทั้งหลาย เราไม่เล็งเห็นธรรมอย่างอื่นแม้ข้อหนึ่งซึ่งเป็นเหตุให้มิจฉาทิฏฐิที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น หรือมิจฉาทิฏฐิที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเจริญยิ่งขึ้นเหมือนกับการทำในใจโดยไม่แยบคายนี้เลย ดูกระภิกษุทั้งหลายเมื่อบุคคลทำในใจโดยไม่แยบคาย มิจฉาทิฏฐิที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น และมิจฉาทิฏฐิที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเจริญยิ่งขึ้น ดูกระภิกษุทั้งหลาย เราไม่เล็งเห็นธรรมอย่างอื่นแม้ข้อหนึ่งซึ่งเป็นเหตุให้สัมมาทิฏฐิที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น หรือสัมมาทิฏฐิที่เกิดขึ้นแล้ว ย่อมเจริญยิ่งขึ้นเหมือนการทำในใจโดยแยบคายนี้เลย ดูกระภิกษุทั้งหลาย เมื่อบุคคลทำในใจโดยแยบคายสัมมาทิฏฐิที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น และสัมมาทิฏฐิที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเจริญยิ่งขึ้น ดูกระภิกษุทั้งหลาย เราไม่เล็งเห็นธรรมอย่างอื่นแม้ข้อหนึ่งซึ่งเป็นเหตุให้สัตว์ทั้งหลายเมื่อแตกกายตายไป ย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกเหมือนกับมิจฉาทิฏฐินี้เลย ดูกระภิกษุทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายผู้ประกอบด้วยมิจฉาทิฏฐิเมื่อแตกกายตายไป ย่อมเข้าถึงอบายทุคติ วินิบาตนรก ดูกระภิกษุทั้งหลาย เราไม่เล็งเห็นธรรมอย่างอื่นแม้ข้อหนึ่งซึ่งเป็นเหตุให้สัตว์ทั้งหลายเมื่อแตกกายตายไป ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ เหมือนกับสัมมาทิฏฐินี้เลย ดูกระภิกษุทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายผู้ประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิ เมื่อแตกกายตายไป ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ มิจฉาใดในทิฏฐิดำริอยู่ มิจฉาฟูสู่จิตติดสูงได้ มิจฉานำเห็นผิดไพบูลย์ไป มิจฉาใฝ่อกุศล บนเจริญ สัมมาธรรมนำทิฏฐิดำริอยู่ สัมมาฟูสู่เจริญกุศลให้ สัมมาเห็นเป็นกุศลไพบูลย์ไป สัมมาใฝ่ใจกุศลวนเจริญ มิจฉาทิฏฐิเห็นผิดปิดกุศล มิจฉาวนอกุศลย่อมเกิดได้ มิจฉากั้นกุศลไม่วนไป มิจฉาให้กุศลวนเสื่อมบุญ สัมมาทิฏฐิเห็นถูกปลุกกุศล สัมมาวนกุศลย่อมเกิดได้ สัมมาเห็นอกุศลวนเสื่อมไป สัมมาได้ไล่อกุศลไม่วนนำ การทำใจไม่แยบคายภายในจิต มิจฉาติดทิฏฐิเกิดเตลิดได้ มิจฉาเห็นผิดเป็นถูกเจริญไว การทำใจไม่แยบคายให้เสื่อมตน การทำใจให้แยบคายภายในจิต สัมมาติดจิตเจริญทิฏฐิให้ สัมมาทิฏฐิยังไม่เกิดย่อมเกิดไป สัมมาใดให้ถูกดีนี้เจริญ มิจฉาใดในทิฏฐินี้ตกต่ำ อบายนำทุกขติวินิบาตให้ มิจฉาทิฏฐินรกสู่อบายไป ทุกขติได้วินิบาต ไม่พลาดกรรม สัมมาทิฏฐิดำริธรรมนำส่งให้ สัมมาใดแตกตายไปสวรรค์ สัมมาทิฏฐิดำริคลองท่องธรรมกัน สัมมานั้นสวรรค์สู่สุคติธรรม